อยู่ตรงนี้สอบถอยมาดิมันย่ำไปคีฟเลยเหรอวะเวเลสเวเลยมันย่ำตลอดยู่ <12 S 1> แล้วเราก็จะจบวันยังสองอันทีสองโอเคผมว่าผมผมน่าจะจบไวกว่ากระโดดลงไปตายแล้วก็จบรอชิมเมล,ล่า คุณเล่นหลังอยู่ได้แค่เนี้ยมาเซ็นต์ปีกแล้ได้เอรันที่เวเล่นดีนะช็อตเข้าอย่างสวยเที่อคัพหลังแค่สี่ตัวมันมันหลอดคือจัดแล้วตอนเนี้ยไอเทมกูมาแล้วกันกูมาแล้วไอเทมกูมาแล้วคุณเล่นได้แล้วตอนเนี้ยถ้ามีอันติกูไหว เกข้าไปแล้วฮะเจ้าการเลยปะใช่ค่ะมันแข็งแล้วฮึมเลยอ้อนแข็งโอ้ยโอเมควานะโอเมขวานะตายเลยเฮียถอยไปอัพเจ็คปะเราเดี๋ยวกูทำเบสบ้านนี้อีกเบสหนึ่ง มึงแปลงก่อนเลยเดี๋ยวกูทำแหวฟแล้วปามไปออฟก,กูไม่น่าทำอ่ะได้ปามปะได้เฮ้ยไม่ต้องห้อยก็ได้ได้เทียอ่ะห้อยเลยีเล้ยงเยอะต้องอต้องกลับล,ล้ว่างเยอะล่างเยอะล่างมีคลิปเยอะไปดิไปดิเฮ้ยโอ้โหกับโดนดีนะยืนดี มันไม่จับว่ะพยาายมรอจับไผ่ละ,ละไผ่ด้วยว่ะเราพอละไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่ได้ดูเวลาเอาแดงไ้มเอาเลยเดือบมึงยาวมึงเอาเลยมึงเอาเลยกูขอแค่ฟ้าไอ้เหี้ยแค่นั้นเลยค้ามึงแหลกหนาไหมนะจะหมดละถ่างกันไปเอาเลยไผ่ว่ะนะ ส่วนได้ตอนนี้อุ้ยตายหมดเอ็นดอร์เกตตายปะตายตายกลัวตายอยู่กูไปทำเวฟบบนให้ขอบูหน่อยเออไปเฮ้ยแค่อะไรดเดยวเฮ้ยมึงมึงน้าคุค้นพเ่อนเก่า,าก,กู มันแข็งแล้วนะลอยออนอ่ะโอเคคุได้ดาบแดงแล้วมาดิไอ้เหี้ยกูณจะแตะลอยออนอยู่ในพู่มอะไรแบบนี้ลำเบยโยกแล้วเหรอไอ้องาะใส่เบลดาร์กได้ไหมมาป้อมกันเดี๋ยป่ะถ้าจะเกิดเดี๋ยดิหี้ยต้องรีบเบลดาร์กเหรอวะไม่เดี๋ยวมันมาไล่ดาร์กเราไงไม่ใช่เลยหรอก ออกออกกันได้ป่ะจะเล่นเหรอเพื่อนโดนจับป่ะก็ต้องเล่นอ่กูกูได้หลังหมดเลยกูได้หลังหมดเลยหลังไม่ใส่คิวกับกูหมดแล้วแตกคู่เที่จะทะเราเสียสองวะไปเที่ยวโอเคียร์กลางมาแล้วด้วยลืมยุ่ยเชียรใต้นะารำเบ้อสวยดิอ้าวเราเป็นยังไงพวกพวกดาวอยู่ปืนก็ไม่มีวัาดีฮะ จบยังครับจบละวได้แล้วครับได้จบได้ดาเมจมันตายหมดบอกแล้วผมก็จบไวกว่าสุดเยเหลืออะไรโมเมนรักตัวนั้นจบได้แล้วเฮ้ยลากจอแปลงไม่จบว่ะเจ้าสุกเด็กจบได้เว้ยกอดมีกอตอ่ะ มอ่ว wow, like, ้าวเอฟเฟกระหว่างรอเต้านาวครับผมดีดีสวยครับเนาะจบแล้วครับเกือบเป็งเป็งเนี่ยครเชียเกมนี้กูไปรัล้หลังให้หลายช็อตว่าเรซาร์ดเทปยิงหอบกูกูยิงกูยิงที่แตกเลยบอกแล้ววันนี้ไปโอกวันก็ไม่รู้นะแต่ตานี้เอาสูไปได้เล่น อิ่มแต่แม่งตัวเดียวไอ้ลิวเว่ยแม่งป่วนจัดไอ้ก,อก,กูบอกลิวเว่ยเราอะเป็นดีเอาตัววีไปกดดีว่าวันนี้ไม่ได้กดเลยแอนซอนจะเป็นจัโดโน้นหนึ่งให้ได้เลยอุยทำไปเล่นไปแต่ตัวมันเล่นสนุกนะเล่นเพลินดี สองตันแล้วทำอะไรก็ได้ตัวแม่งเพลินจัดบิกนกูไม่ขึ้นหะอพี่แอรไปแดวค่อ <g ül> s> <S ยกอดกันต่อแล้วกัน <g ül s> เล่นหยาวันนี้แพ้เกมเดียวโคตรหดโคตรตึงโคตรอันตรายมันจะเล่นป่าใช่ป่ะเอออยากป่ากูจะได้เอาไอดีต้งนางหัวใจมไหม มันคงไม่แตกนะวินตัวเนี้ยไม่รู้พี่คนมมยังวันเนี้ยยังไม่เห็นเลยครับตามวันนี้ไม่โผล่ขอขดีมาเลยน,นะปกติถ้าเข้าดีมาคุยเล่นถ้าเขาจะมาเล่นพอถ้าเวลาเราอยู่ในดีก็เขาจะปัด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 ปนะัดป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 ััดไป,ไปััด 28่ต้องสร้างเลยแปดห้าเจ็ดสี่เก้าหกวันจทร์เช้าใดจเจได้ไรวัสดีครับ ไปบไหน e p ิ c วันนี้ะวันนี้ไอจเอนด้วยค่บอมรครพี่บาสอยู <clubs> em, é, é ่ในดีป่ะน่ะมาคิดตอใครอยู่หน้าดีแต่ดูให้ไหนเด็กไอดีสตูดิโอไม่มีฮะเรามีอยู่ามคุณไออแต่แขกตาเขาหน่อยในดีแต่แขกชื่ออะเาเขาพิมพแชทอยู่มั้งเดี๋ยวผมแทกก็ได้ ไหนว่าเมื่อวานเห็นเขาพิมพ์ขับอยู่ใช่ปะเอาไม่ใช่อ๋อนี่ออมีใครจะเล่นไหมฮะ คนดูเหตุแหละกูคนดูไม่กาเล่น ไป,ไ,ปไปดูแรงสูงเล่นเล่นเือเปกมาโอ้โหมันมันจ้ำรอบเมืองเลยเฮ้เ <c oughs> ตาหนาวฮะ <c oughs> มันกระโดดรอบเมืองเลยจำ้ำ <c oughs> มันจ้ำดีจ้ำรอบเมืองเลยเอเปกไม่หมายถึงจ้ำไม่เอเตัวที่ผมเล่นเหรอไม่ ตัวเฟสแต่ว่ามันไม,นมน่มันกระโดดนะก็แค่กระโดดจำม่ะไม่ใช่ใช่ไม่ใช้เครื่องจำอะ่ะเอาแว่างดนึงฮะเปนบอลมาพี่บ้ายเขามานั่งรอแต่ทุ่มหนึ่งไงผมกดตัวพิมเขามานั่งแล้วผมนั่งรอห้องกันยี่สิบนาทีอ่ะพี่ <c oughs> เาวอาวันเยอะแล้วเรียกตำแหน่งอะ่ะรอห้องตาเดียวยี่สิบนาทีผมรอรอห้องยอังเบื่อ อา้าวกูเห่อหลับไปแล้วด้วยไม่อยากจะขิงวะเฮ้ยบอกไอ้ที่เงียบๆกูก็นอนหลับอยู่เนะี่ยไอ้ตอนเลือกตัวกูหลับนะนะ<อ>ั่นนะได้จากกูไหมล่ะได้ครับน้องกูหลับก็แต่หาฮอตไร่

ไอ้ดอกไม้ใดที่เจอที่เจอฉันแคบที่จะไม่แอบเจ้าลอยพบเธอแต่เอาที่ได้พบเธอตกลไปเมื่อกี้คืนไหนที่ฉันได้เก็บความเก่าป้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยที่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันแล้วเขาพูดเไม่องต้นไม้ที่ตดำในเราได้พบกัน ไอดีนี้ขายแค่ตัวโลมนี่ว่าฮิโรจะครบอยู่แล้ว แล้วพี่บาสไปไหนเนี่ยให้ผมโทราตามไหมเฮ้ <Hey. S 2> ไปพี่บารที่อกูลืมแล้สมถุยลุยถวนอุ้ยน,นีดิด <c oughs> เดี๋ยวไม่หาเจอพี่บาสไม่เจอวะ ก็เวลารีซอนน่าสวยประวันนอนอ๋อนี่เจอแล้วคุณมงคลไทยเอ๊เดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวผมขึ้นสตรีมใหม่แล้วครับพิซซ่าถาดหนึ่งครับิด